สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวกัมพูชานะคะ วันนี้เกดค่ะ เป็นตัวแทนของสาวไทยค่ะ มาชวนสาวกัมพูชาคนกัมพูชาลดน้ำหนักค่ะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนัก 5 กิโล 10 กิโล 20 กิโล 30 กิโลนะคะ พยายามลดความอ้วนมาทุกวิธีอ้วนมาก ดื้อยา ทานยาลดตัวไหนมาก็ไม่เห็นผลนะคะ อ้วนหลังคลอด บวมเบียร์บวมเหล้าเป็นผู้ชายออกกำลังกายแล้วน้ำหนักก็ยังไม่ลดนะคะ อดอาหารก็ไม่ลดออกกำลังกายก็ไม่ลดวันนี้เอาน้ำชงที่ลดน้ำหนักได้จริงมาแนะนำค่ะ ตัวเนี้ยคนไทยชอบมากนิยมมาก เพราะว่าราคาถูกแล้วก็กินดีเห็นผลจริงนะคะ มีทั้งกาแฟแล้วก็โกโก้ค่ะหนึ่งห่อใหญ่แบบนี้ข้างในมี 25 ซองนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆ แล้วก็แค่ซองละ 60 แคลเท่านั้นเองค่ะ คือกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนวันละ 3 ซอง 4 ซองก็ไม่อ้วนนะคะ แต่ตัวนี้เกดแนะนำนะคะ ถ้าไม่ดื้อมากจริงๆ กินแค่วันละ 2 ซองก็พอค่ะ เห็นผลการันตีเลยว่าหมดเซ็ตเนี่ยน้ำหนักลดได้มากสุดคือ 7 กิโลเลยนะคะ แล้วโปรโมชั่นที่จะเอามาให้พี่น้องชาวกัมพูชาบอกเลยว่าเด็ดมากจริงๆค่ะหนึ่งห่ออย่างนี้นะคะ มี 25 ซองข้างในปกติขายอยู่ 20 ดอลลาร์ค่ะ แต่สำหรับพี่น้องกัมพูชาที่ทักเข้ามานะคะ เกดให้ราคาพิเศษเลย โปร 1 แถม 2 ค่ะ ได้ไปทั้งหมดเลยอย่างนี้นะคะ 2ห่อแบบนี้ 50 ซองนะคะ แก้วอีก 1 ใบค่ะ ได้ของ 3 อย่างจ่ายแค่ 20 ดอลลาร์ราคาเดิมค่ะ หรือถ้าเกิดใครดื้อยามาก อ้วนมาก อยากลดทีนึง 10 กิโลนะคะ แนะนำเป็นโปร 2 แถม 4 ค่ะ เพียงแค่ 38 ดอลลาร์เท่านั้นเอง คู่นี้การันตีว่าเห็นผลตั้งแต่เซตแรกนะคะ คนไทยน้ำหนักลดไป 7 กิโลตั้งแต่กินเซตแรกเลยค่ะ คนกัมพูชาอย่าน้อยหน้าคนไทยนะ ใครสนใจอยากทานทักแชทหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ